พระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนในสี่ด้าน ได้แก่ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม สาม มีงานทำมีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี เมืองในหมอก ดอกไม้งาม ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม เป็นหน่วยงานสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักในการบริหารจัดการศึกษาและส่งเสริมสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสี่ หมู่ เจ็ด ถนนรัตนกิจ ตำบลยะรม อำเภอเบตง จังหวัดยะลา มีเขตพื้นที่บริการการศึกษา สอง อำเภอได้แก่ อำเภอเบตง และอำเภอทานโต มีโรงเรียนในสังกัด สามสิบสอง โรงเรียน ประกอบด้วยโรงเรียนขนาดเล็ก สิบสอง โรงเรียน โรงเรียนขนาดกลาง สิบเจ็ด โรงเรียน โรงเรียนขนาดใหญ่ สาม โรงเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ดร้อยเก้า คน และบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หกสิบเก้า คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม ได้ให้บริการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพภายใต้วิสัยทัศน์องค์กรนวัตกรรมผู้เรียนมีคุณภาพสู่สังคมแห่งความสุข ภายใต้การขับเคลื่อนของผู้บริหารการศึกษาประกอบด้วย นายสราวุธยอดรัก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม ดร.วชระจันทรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม นางปัสสิการแก้วประเสริฐรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม ดร.ทัศพร ปูมศรีดา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม นางรัตนาสิทธิราช รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม แบ่งส่วนราชการเป็น เก้า กลุ่ม หนึ่ง หน่วยดังนี้ หนึ่ง กลุ่มอำนวยการ สอง กลุ่มนโยบายและแผน สาม กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สี่ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ ห้า กลุ่มบริหารงานบุคคล หก กลุ่มพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษา เจ็ด กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา แปด กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา เก้า กลุ่มกฎหมายและคดี สิบ หน่วยตรวจสอบภายใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม ขับเคลื่อนการบริหารงานโดย POSDCoRB Model ส่งผลให้เกิด Quality Student Quality Classroom Quality Teacher Quality School Quality Office จากการบริหารงานก่อให้เกิด เรียนดีมีความสุข Good Learning with Happiness สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม ได้ตระหนักถึงภารกิจที่สำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีมาตรฐานโดยการขับเคลื่อนการทำงาน เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะความสามารถ และทักษะชีวิต มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรับผิดชอบ มีคุณธรรม จริยธรรม และช่วยกันเสริมสร้างองค์กรให้มีความโปร่งใส มีความรู้รักสามัคคี มีธรรมาภิบาลเป็นพลังในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาต่อไป